กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมเมื่อกี้นี่มัน ตั้งไม่ตรงนะครับผม นี่เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม อยากเดินไปทางนู้นอ่ะมันมีอะไรไหม นี่นะครับผม นี่บรรยากาศนะครับผม หัวหิน โน่นมันไปเดินทางนู้นแล้ว นี่นะครับผมดูดูครับปั้นดู หล่อมากเลยครับผมเด็กชายครับปั้น วันนี้เรามาอยู่ไหนกันครับ ทะเลหัวหิน นี่ครับผมบรรยากาศรอบๆยามเช้านะครับผม เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ ชายทะเล ให้ดูคลื่นให้ดูคลื่นโหความสวยงาม หยุดตั้งห้าวันนะครับผม เปิดโลกเปิดประสบการณ์กับชีวิตนะครับผมกับสิ่งใหม่ๆ นี่ดูสวยงามมากๆ นี่นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าผู้ชมภาคกระตุกนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขอตั้ง ค่ากล้องสักแป๊บหนึ่งนะครับผม มันเหมือนจะไม่ค่อยอยู่กลางเลย อ๋อตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่หว่า เราก็กลับกันนะครับผม นี่ดูฝั่งนู้นก็คือเป็นหัวหิน หัวหินผม ตัวเมือง นี่ดูลูกผมไปเล่นน้ำซะแล้วนะครับผม โอ้โหสนุกไหมครับ สนุกไหม สนุกไหมครับผม สนุกไหม สนุกไหม เหรอ
เพื่อนยังไม่มาเลย
ใช่ เดี๋ยวเต้นรอตรงนู้นนะจับดูลูกนะ นี่โอ้โหสุดยอด
แล้วก็นอนแม่น่ะ
นี่ก็บรรยากาศนะครับผม หัวหิน ที่สวนสนปฏิพัฒน์นะครับผมก็สามารถเล่นน้ำทะเลได้นะครับผม